ไงจ๊ะทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมหรือยัง challenge คุณแม่แสนดีปะทะหมามิสุดแซ่บมาแล้ว Let's go ไงสาวๆหาฮอทดอกเยอะ ของฉันนะ นี่นะเสร็จฉันละ ไม่แบ่งกันเลย อุตะนี่มันแตงโม เดี๋ยวฮอทดอกขบวนรถไฟอ่ะยืนหนึ่งสุดปังอลังการ ของฉัน ของเธออันโนต่างหากเล่า นี่หัดเป็นคนดีสักบ้างยายผีร้ายเอ้ย หา Devil Baby งั้นของเธอ Angel Baby ไป ไม่ ฉันยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ Baby จะมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เสร็จแน่ยายชมเสียงลูกโป่งดังบ้ามเฮ้ยยายแสบเนี่ยจู้จี้ไม่เลิกเลยป่วนจนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วน้อย ทานโทษนะเงียบ Teacher คะ help me please เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครทำศิษย์รักของฉันปวดหัวหยุดซะเดี๋ยวนี้เลยนะและเธอนะยายเด็กนักเรียนตัวดีห้ามทานอาหารในห้องเรียนยกเว้นผักเอาพวกอาหารขยะใส่ในตะกร้าบัดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่น่าเลยลงโทษคุณแม่ไว้ใส่แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า รู้เองว่าหนูน่ะแอบซ่อนไว้ในนี้คุณครูตาดีไปแล้วนะ เอามาเอกเด็กแสบต้องเจอดี ให้ตายสิโบเบแล้วเนี่ยอ่ะแล้วอันนี้ไปหม่ำแทนกันแล้วกันลูกน้อยเบบีจะได้แข็งแรงยังไงล่ะไม่ sorry นะจ๊ะแกฉันแอบเอาขนมไว้ที่แกต่างหากเลยเยอะ ติดคอ แม่เจ้า ต้องรีบเอาออกแล้วทันเลย ฉับฉับ จะทรงผมใหม่แบบเก๋ไก๋สไลเดอร์เฮ้ยสุดปังอะวันนี้ช่างสุขสำราญ เดี๋ยว ทำไมทรงผมจะเป็นแบบนี้ นี่ เงียบเถอะนะคนดี เกือบไปแล้วไม่ล่ะเรา ฮัลโหลนักเรียนวัยใสคุณแม่ทุกคน เชิญพบกับคลาสเวลา สู่หนทางการเป็นหม่ามี้มือโปร นอนทำการบ้านออกกำลังกายไม่ยากเลยใช่ไหมเริ่มได้ คงไม่ยากขนาดนั้นละมั้ง ตั้งนาฬิกาได้ ถึงเวลาออกกำลังกายแล้วล่ะ ท่าโยคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ เหงื่อไหลเป็นน้ำตกเลยอะ หมุนเอวเรื่อยๆสักหน่อย ฟิตเปรี้ยไปเลย พอดีเป๊ะ เอาไปเลยเกรด A บวกทำได้ดีมาก เยี่ยมจ้ะ ทีฉันละลุยแล้วนะ ตั้งนาฬิกาสำหรับเล่นเกมตลอดวันเสร็จโจละเว้ย อุ๊ยประตูเปิด อ่านหนังสืออยู่ค่ะ ไหน ไหน เนี่ยค่ะ ยายเด็กคนนี้ทำตัวดูมีพิรุธตลอดเวลาเลย อะแน่ ฮะนั่นไง จับได้คาหนังคาเขาเลยอะอาวุธลับจอมแสบติดเอฟไปเลย หุยของหม่ำน่าย่อย เดี๋ยว just รับรองถูกใจใช่เลย หวังว่าจะชอบนะจ๊ะเธอ ถึงตาเจ้าโคล่าสุดน่ารัก <laughs> ลิปแดงจ้าเลย <gasps> เหยื่อมาแล้วใครเอาเซอร์ไพรส์มาไว้ตรงเนี้ย ไม่รู้แต่หม่ำล่ะ อ้อมอีแหวะ ลิปสติกเหรอ ปะโถ <laughs> ขำอ่ะใช่พวกเธอมันเพี้ยนสมันเลยเฮ้ย ลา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  ก้ม ลำบากจังเบ็ตตี้ผู้น่าสงสารเดี๋ยวเราช่วยเองนะจ๊ะแม่นางฟ้าประจำห้องอ่ะหิวไหมเพื่อนรักการบ้านทำเสร็จหรือยังอ่ะอ๋อขอบใจที่เป็นห่วงนะ ฮะ นี่ช่วยฉันบ้างสิ ไปกันเถอะ <gasps> แบบนี้ไม่แฟร์เลย แล้วจะเก็บยังไงอ่ะ นี่เครื่องดูดมหาปลัยดูดขึ้นมา สบายหรือต้องพกติดตัวแล้วล่ะ เอ้ยน่าเบื่อฉันจะไม่ยอมทนข้อสอบนี่มันยากไปไหมอ่ะ Teacher คะขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะชอบเข้าข้างแล้วเสร็จโจร <laughs> นี่แคนดี้สบัมเฮิมเพิ่มพลังสมอง แบ่งพี่หน่อยสิ มาแลกกันไหมล่ะ จัดไปได้เต็มแน่คราวนี้ หาข้อสอบหนูหาย จะไม่ได้เอาไปนะดูนี่โบเป๋ไม่มี ถ้าไม่ใช่เธอแล้วใครตายเบบีตะมุตะมี โอ๊ย อย่าจับสุ่มสี่สุ่มห้าสิจ๊ะ มือชาไปหมดเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชิ้นนี้เท่าไหร่อ่ะ ฟรีไปเลยค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะคุณพี่คนสวยใจดีได้ของฟรีก็ไม่แปลกอ่ะ ว้า ของโปรดหนูเลย อุ๊ย รับเงินไว้เถอะค่ะ อุ๊ยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจหรอกค่ะไง มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ ป๊อปคอร์นแล้วก็โค้กค่ะ เจ๋ง อาปากให้กว้างเลยลูกรัก ว้าวเจ๋งแจ๋วหวานมันเค็มอ่ะ คอแห้งจังเลยค่ะหม่าม้าจัดไปเอาให้จุกไปเลยนะจ๊ะลูกแม่ โดนใจ สดชื่นอ่ะ ขอฟังเสียงเจ้าหนูหน่อยได้ไหมคะ อยากฟังเหรอก็จัดไป ย่าโอ๊ยเจ็บนะอีหยาบคาย เหมือนกับแม่ไม่มีผิดเลยจ่ายเงินมาด้วยสิ ไม่มีไม่จ่าย อันนี้ไงหวังว่าจะถูกอกถูกใจนะยะ <laughs> เหม็นจนจะอ้วก เฮ้ยหิวจงเบย <gasps> เดี๋ยวเบอร์เกอร์เบอร์เริ่มเลยดูแซ่บเวอร์ต้องตกแต่งสักหน่อย ช็อกโกครีมชโลมทั้งหวานทั้งแซ่บในเวลาเดียวกัน โอ้โห และต่อไป on top ด้วย candy หลากสี จัดหนักจัดเต็มไปเลย อ๋อเกือบลืมไปท้ายด้วยวิปครีมแสนหวานปังปุริเย่ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> จะฟาดได้เกลี้ยงเลย ให้ตายนี่มันเมนูในฝันสวนมาโปรดชัดๆเลย เขมือบให้รอบคาบ ฟินเวอร์ ลุยต่อเด็ดเดี๋ยวเบอร์เกอร์ฉันหายอะ ให้ตายสิ ใครมันช่างกล้า อย่าให้จับได้นะจะหยิกให้ก้นเขียวเลย ได้เวลาของยอดนักสืบ เจอเบาะแสแล้วตามทางไปเลย เจอแล้ว ยายตัวดีเอาเบอร์เกอร์ของฉันคืนมาซะ โอ้ย เฮ้อหน้ากากแคนดี้ และเอานี่ ใจเย็นเกือบสวยแล้วเรา โอ้ยเจ้าพระคุณรุนช่วยลูกแม่กำลังจะมาแล้วโอ้ต้องเตรียมของสำหรับเจ้าเบบีน้อย เปิด iPad ช้อปปิ้งออนไลน์ไปเลยง่ายเวอร์อุตะลูกจะคลอดเหรอ ตื่นเต้นจังเลย เริ่มจากมัมมัม จุกนมสำหรับลูกน้อยพร้อมแล้วต่อไป รถเข็นเด็กอ่อน สีชมพูเฉิดฉาย คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ ชดาน ต่อไป ของเล่นฟรุ้งฟริ้งสำหรับเจ้าเบบีของมัมมี่ตลากอะ ขาดของเล่นไปได้ยังไงโชคดีที่มีโดนัทรับรองออกมาเจิดลุยของเล่นฟรุ้งฟริ้งแถมยังหม่ำได้อีก ไม่ปังให้มันรู้ไปซิ อุ๊ยตายแล้วเผลอหม่ำไปสักเกลี้ยงเลยอะ <laughs> สนุกกันหรือเปล่าจ้าทุกคน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยล่ะ บ๊ายบายเจอกันนะ